ดี
ดีไม่ประสงค์เลือกใคร
ดีไม่เลือกผู้สมัครใด
ดีสอง
ดีสอง
เอาอันใหม่มีสองอันหรือเปล่า
หนีบถือโคนมา
นี่มันไม่ตรงหรือเปล่า ไม่หนีบตรงมุมหนีบตรงมุม
ตุ๊ดตู่ก็เจาะไม่เข้าเนาะตุ๊ดตู่เจาะไม่เข้านะครับ ก็เป็นปัญหาพอสมควรนะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับ
ในถุงนั่นแหละ
ก็คุณลุงที่อยู่ทางด้านหลังบอกว่าไม่ไม่พร้อมไม่พร้อมจริงๆ กระซิบนิดนึงนะครับ พูดดังไม่ได้นะครับ โอเคก็เอาตุ๊ตู่อันใหม่มาเพื่อที่จะ คือบัตรที่นับแล้วนะครับ ก็ต้อง CLIP ให้เป็นรูเพื่อเพื่อที่จะให้รู้ว่าบัตร นี้ผ่านการตรวจนับ มาแล้วนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่นะ
โอเคนะครับ บัตรดีก็ลงที่กล่องบัตรดีเนาะก็นับไปสองใบแล้วก็เบอร์หนึ่งนำนะครับเบอร์หนึ่งนับ ใบแรกเบอร์สองแล้วก็ไม่ประสงค์ผู้ใดแล้วก็เบอร์สองนะครับ
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ผมว่าผมไม่ทันรถไฟนะ
ดีสอง
ดี
สวัสดีคุณดวงเดือนครับ
ดีสอง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 การสองเบอร์นี่เขาเรียกอะไรบัตรเสีย บัตรเสีย กาสองหมายเลข ให้เซ็น
เขียนกำกับ
เขียนกำกับ ประธาน
กรรมการเขียน
กรรมการเหรอ เอาใครจะเขียน เซ็น เอาปากกามาด้วย
เซ็นตรงเซ็นข้างหลังหัวข้อนี้
เจาะ ค่ะกาสองเบอร์
คือบัตรเสีย อ่า ทางกรรมการก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเซ็นนะครับ
กาสองหมายเลข ค่ะ จอคนจะโอ้ ต่อไปเด้อ
กาสองหมายเลข
เอาเซ็นเซ็นกรรมการเซ็น
เรียนแล้วค่ะ
เซ็นกี่คน
เซ็นกี่คนคะประธาน
ประธานเซ็นกี่คนคะ ตรงที่บัตรเสีย ไม่ไม่เสียอันนี้บัตรเขาไม่เขาไม่ประสงค์เลือกใครคือไม่ใช่บัตรเสีย
ก็บัตรมันจะ อ่า
ดีสอง
ตะกร้าใส่บัตรจะมีสามกล่องนะครับ
ดีสอง
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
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 พับไว้เหมือนเดิมนะคะ ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่ประสงค์ผู้สมัครใด
ออกนามผู้สมัครใด ไม่ประสงค์ออกนามโอเค
เอา
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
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 ดี
ก็เบื้องต้นตรงนี้ก็คือเบอร์สองยี่สิบคะแนนแล้วนะครับ
สอง
เบอร์หนึ่งก็สิบสามคะแนนนะครับ เบอร์สามอยู่ที่หกคะแนน
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 เอาละ
ดีไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด
ดีไม่ประสงค์เลือกสมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด
ใบ
ดีสอง
ดีสอง
ด้านขวา ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสี่
ดีสี่
ดีไม่ประสงค์ ดีดีสอง
ดีสอง
ดีสอง สองดี ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสี่
ดีสี่
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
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 ดีสาม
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ไม่กาหมายเลขใดทำไงมันบัตรเสียหรือบัตรดีแบบนี้
บัตรเสีย
ไม่ไม่ประสงค์ของเลือกใครเลย ไม่ไม่ได้กาอะไรเลย ดูดูดูนะคะ ไม่ได้กาอะไรนะคะ อ่า
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้กาอะไรเลยค่ะ
เอาลงตะกร้า
เซ็นให้ให้ให้
เขาลงด้านหลัง
มันไม่ไม่รู้เขาทำอย่างนี้เนี่ยเป็นบัตรเสียหรือเปล่าเป็นบัตรเสียใช่ไหม
บัตรเสียค่ะ
บัตรเสีย
เป็นบัตรเสียเนาะเอาไปวาดการ์ตูนเนาะ การ์ตูน ดีสอง
ดีสอง
ใส่ใส่ตรงบัตรเสีย ดีสอง
ดีสอง
ก็อย่างที่คุณหมอว่า
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
เขตที่ยี่สิบนะครับ
ดีสาม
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 ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใด
ดีหนึ่ง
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 บัตรเสียกาสองหมายเลขนะคะ
บัตรเสีย
เซ็นค่ะ ไม่เซ็นไปเลยเซ็นไปเลยมันจะไม่
เซ็นเลย
เซ็นเลยค่ะ ถ้าเซ็นที่หลังมันจะยิ่ง
ยิ่งสับสน
ยิ่งสับสน
เซ็นแล้วทิ้ง
ดีสอง
ดีสอง
ก็คือตรงนี้เราก็เห็นว่าเบอร์เบอร์สอง
ดี
ร้อยคะแนนแล้ว
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครผู้ใด
เพราะว่าช่องเต็มไปแล้วนะครับ ถ้าช่องเต็มก็คือหนึ่งร้อยคะแนน
ดี ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกสมัครผู้ใด
ดีสอง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีสาม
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 ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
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 ดีสอง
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสอง
ดีสอง
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครท่านใด
ไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครผู้ใด
ดีสอง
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 ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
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 ดีหนึ่ง